เป็นนางเอกและคุณแม่ที่กระแสร้อนแรงไม่ตกสำหรับมิว-นิษฐาคูหาเปรมกิจคุณแม่คนสวยของน้องมารินเด็กหญิงทิรารินลูกสาวตัวน้อยที่แม้ช่วงนี้ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปบ้างแต่ก็ยังมีการอัปเดตชีวิตและไลฟ์สไตล์ออกมาให้เห็นอยู่เป็นระยะผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองรวมถึงช่อง YouTube ที่ตั้งใจเปิดขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางสื่อสารกับแฟนๆมิวถือเป็นนางเอกคุณภาพคนหนึ่งของช่อง 3 ที่แม้จะมีผลงานออกมาไม่มากแต่ละครที่ออกมาแต่ละเรื่องก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างต่อเนื่องรวมถึงมิว-นิษฐาก็ยังได้ชื่อว่าเป็นนางเอกที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพระเอกระดับแถวหน้าของวงการมากที่สุดคนหนึ่งของวงการครับละครเรื่องแรกในฐานะนักแสดงช่อง 3 คือละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายปวรรุตประกบคู่กับโป๊ปธนวัฒน์ซึ่งการจับคู่กันครั้งแรกของคู่นี้สร้างกระแสความนิยมจนกลายเป็นคู่ขวัญโป๊ปมิวและมีผลงานการแสดงร่วมกันอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นรักออกฤทธิ์พ่อยุ่งลุงไม่ว่างผลงานละครของมิวมีออกมาอย่างต่อเนื่องปีละ2เรื่องซึ่งทำให้เธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงแถวหน้าของวงการมากมายไม่ว่าจะเป็นละครทรายสีเพลิงที่ได้ร่วมงานกับป๋อณัฐวุฒิชาคริตแย้มงามชมพู่อารยาและอเล็กธีรเดชถือเป็นผลงานดราม่าระดับหัวกะทิที่มีแต่ยอดฝีมือเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวครับต่อมามิวได้ร่วมโปรเจกต์ละครชุดเสือสิงห์กระทิงแรดหงของผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ซึ่งเธอได้เล่นตอนสิงห์ประกบคู่กับติ๊กเจษฎาพรผลดีโดยมิวได้มีผลงานคู่กับพี่ติ๊กตามมาอีกหนึ่งเรื่องคือด้วยแรงอธิษฐานซึ่งถือเป็นบทบาทที่แตกต่างที่มิวถ่ายทอดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชื่นชมมากมายครับสำหรับผลงานสร้างชื่อที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตามรักคืนใจที่มิวสวมบทเป็นหนูนาได้อย่างน่ารักน่าชังและยิ่งเข้าคู่กับพระเอกณเดชน์ด้วยแล้วก็ทำให้ละครเรื่องนี้ทำเรตติ้งไว้อย่างถล่มทลายและยังถือเป็นละคร masterpiece ของช่อง 3 ที่นำกลับมา rerun อีกหลายต่อหลายครั้ง ด้วยบุคลิกของสาวน้อยน่าทะนุถนอมแต่มีความขี้เล่นแสนซนทำให้มิวมักได้รับบทบาทหญิงสาวในฝันของผู้ชายหลายๆคนรวมไปถึงบทบาทในละครอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นชาติพยัคฆ์เพชรกลางไฟอกเกือบหักแอบรักคุณสามีแต่ก็มีอีกหลายผลงานที่มิวฉีก character จนกลายเป็นบทบาทที่ถูกพูดถึงในพัฒนาทางการแสดงของเธอเช่นละครเรื่องร่างนคราที่มิวรับบทร้ายเป็นครั้งแรกประกบคู่กับแต้วณฐพรและหมากปริญหรือแม้แต่ดวงตาที่ 3 แนวโรแมนติกคอมเมดี้ลี้ลับที่มิวประกบคู่กับเจมมาซึ่งถือเป็นละครสุดท้ายที่ก่อนจะพักยาวเพื่อไปดูแลครอบครัวครับนอกจากผลงานละครแล้วมิว-นิษฐายังถือเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการภาพยนตร์อีกคนหนึ่งที่มีผลงานออกมากี่เรื่องก็มักได้รับการตอบรับจากแฟนๆอยู่เสมอโดยมิวมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกเมื่อปี 2559 เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว คู่กับเต๋อฉันทวิทย์เรื่องนี้โกยรายได้ไปถึง 111 ล้านบาท เรื่องที่ 2 พรจากฟ้า ภาพยนตร์ไทยแนว musical โรแมนติก ดราม่า คอมเมดี้ ที่ได้แรงบันดาลใจจากเพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9 โดยมีทั้งหมด 3 ตอน ซึ่งมิวแสดงคู่กับซันนี่สุวรรณเมธานนท์ในตอนที่ 2 ต่อมาในปี 2561 มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Seven Day เรารักกันจันทร์ถึงอาทิตย์ คู่กับอนันดาเอเวอริงแฮม และในปี 2566 นี้ มิวนิษฐากำลังจะมีผลงานเรื่องใหม่ออกมา โดยเรื่องนี้เธอประกบคู่กับพระเอกซุปตา เวียร์ ศุกลวัฒน์ในเรื่อง Home for Rent ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องล่าสุดของผู้กำกับจิมโสพล ศักดาพิสิทธิ์ผู้สร้างผลงานเขย่าวขวัญอย่างลัดดาแลนด์มาแล้ว โดยมีกำหนดเข้าฉายประมาณตุลาคมนี้ครับ ส่วนผลงานละครสำหรับแฟนๆของสาวมิว น่าจะต้องรออีกสักพักใหญ่เลยครับ เพราะเวลาส่วนใหญ่ของเธอตอนนี้คือดูแลลูกสาวน้องมารินในวัยขวบเศษ ซึ่งมิวมักจะอัปเดตไลฟ์สไตล์ของเธอและครอบครัว ผ่านช่องทาง YouTube Channel ชื่อช่องมิวนิษฐา ปัจจุบันมียอด Subscribe กว่า 500,000 โดยแฟนๆ ก็สามารถติดตามชีวิตของมิวและครอบครัวเพื่อคลายความคิดถึงได้เช่นกันครับ